ทำนายดวงคนเกิดทั้ง 7 วันอย่างเจาะลึก นอกจากการดูดวงทุกวันที่มีหมอดูทำนายความเป็นไปของคุณในแต่ละวัน แต่ละเดือนแล้ว เรามีเรื่องราวการทำนายดวงแบบเจาะลึกของคนที่เกิดทั้ง 7 วันมาฝากกันค่ะ ซึ่งมาจากคัดบางส่วนมาจากคัมภีร์โหราศาสตร์ไทย จะแม่นแค่ไหนไปดูพร้อมๆกันเลยค่ะ และโปรดใช้วิจารณญาณในการรับฟังค่ะ คนเกิดวันจันทร์ ตำนานโหราศาสตร์ไทยกล่าวไว้ว่า พระจันทร์เป็นเทพยดาอัฐเคราะห์ ที่พระอิศวรเจ้าทรงสร้างขึ้นมาจากนางฟ้า 15 องค์ มีสีกายนวล วิมานสีแก้วมุกดา ทรงม้าเป็นพาหนะ คนเกิดวันจันทร์จึงเป็นคนนุ่มนวลมีเสน่ห์ แต่ว่าอ่อนนอกแข็งใน มักมีแผลเป็นจากไฟ เวลาโมโห ปากกล้าไม่กลัวใคร มีมานะไม่คิดพึ่งใคร แต่ว่าใจอบอ้อมอารี เพื่อนเยอะ พึ่งญาติพี่น้องไม่ค่อยได้ จะเป็นไม้ทำมาหากินได้พอประมาณ ป่วยหนัก2 ครั้ง ทุกหนัก2 ครั้ง รอดมาได้ จึงจะตั้งตัวได้ และดำรงชีวิตอย่างมีความสุข ตลอดอายุไข อายุ 15-23 ปี ดาวอังคารเสวยอายุ ชีวิตเหน็ดเหนื่อย ถ้าอังคารเป็นอริ มรณะ วินาศ หรือกลุ่มลัคนา ชีวิตเหนื่อยมาก อายุ 23-40 ปี ดาวพุธเสวยอายุ ชีวิตรุ่งเรือง ถ้าพุธได้ตำแหน่งดี เป็นสุภะลาภะ ชีวิตจะรุ่งเรืองมาก อายุ 40-50 ปี เสาร์เสวยอายุ ชีวิตมีอุปสรรคมาก ถ้าเสาร์เป็นอริ มรณะ วินาศ หรือชีวิตเหนื่อยมาก อายุ 50-69 ปี พฤหัสบดี ดวงมีความสุขตามอัตภาพ ถ้าพฤหัสบดีได้ตำแหน่งดี เป็นสุภะลาภะ ชีวิตจะรุ่งเรืองมาก คนเกิดวันอังคาร ตามตำนานโหราศาสตร์ไทย อธิบายไว้ว่า อังคารสามเป็นเทพยดาอัฐเคราะห์ ที่พระอิศวรผู้เป็นเจ้าทรงสร้างขึ้นมาจากกระบือ8 ตัว มีกายสีแก้วเพทาย สีชมพู วิมานสีทับทิม ทรงกระบือเป็นพาหนะ คนเกิดวันอังคารจึงมีลักษณะนิสัยเหมือนกระบือ เป็นผู้มีกำลังกล้าแข็ง กล้าหาญ มุมานะ อารมณ์รุนแรงฉุนเฉียว ขยันขันแข็ง เป็นนักสู้ ความคิดอ่านว่องไว เป็นคนเจรจาอ่อนหวานมีเล่ห์เหลี่ยม รู้จักการเข้าหาผู้ใหญ่ ญาติมักนำความทุกข์มาให้ ชีวิตต้องผ่านอุปสรรค4 ครั้ง แล้วจึงจะเป็นสุข 8-25 ปี ดาวพุธ4เป็นดาวสุภเคราะห์เสวยอายุ ชีวิตรุ่งเรืองเป็นสุข มีทุกข์สลับบ้าง เป็นช่วงเวลาดีๆ ถ้าดาวพุธ4ในดวงเดิมของคุณมีคุณภาพดี ชีวิตราบรื่นมาก 25-35 ปี ดาวเสาร์7เป็นดาวบาปเคราะห์เสวยอายุ มีอุปสรรคมาก ชีวิตต้องฝ่าฟัน มีทุกข์มาก มีสุขสลับบ้าง ถ้าดาวเสาร์7ในดวงเดิมของคุณให้โทษ จะมีปัญหามาก ในช่วง 25 ย่าง 26 ปี เสาร์ทั้งเสวยและแทรกอายุต้องระวังให้มากๆ 35-54 ปี ดาวพฤหัส 5 เป็นดาวสุภเคราะห์เสวยอายุ ชีวิตรุ่งเรืองเป็นสุข มีทุกข์สลับบ้าง ถ้าดาวพฤหัส 5 ในดวงเดิมของคุณมีคุณภาพดี จะรุ่งเรืองมาก แต่ช่วง 38-40 ปี ราหูแทรกก็ต้องระวัง และอีกทีหนึ่งตอน 52-54 ดาวเสาร์แทรกก็ต้องระวังเหมือนกัน 54-66 ปี ดาวราหู 8 เป็นดาวบาปเคราะห์เสวยอายุ ชีวิตมีอุปสรรคมาก มีทุกข์มาก มีสุขสลับบ้าง ถ้าราหู 8 ในดวงเดิมของคุณให้โทษ จะมีปัญหาอุปสรรคมากทุกข์มาก โดยเฉพาะช่วง 54 ย่าง 55 ปี ราหูทั้งเสวยและแทรก อายุต้องระวังให้มากๆ 66-87 ปี ดาวศุกร์ 6 เสวยอายุ ชีวิตสุขสบาย มีมิตรคอยช่วยเหลือ ถ้าดาวศุกร์ 6 ในดวงเดิมของคุณมีคุณภาพดี ชีวิตราบรื่นมาก คนเกิดวันพุธ ตำราโหราศาสตร์ไทยกล่าวไว้ว่า พุธสี่เป็นเทพยดาอัฐเคราะห์ ซึ่งพระอิศวรเจ้าสร้างมาจากช้าง 17 ตัว มีสีกายเป็นสีแก้วมรกต มีวิมานสีมณี สีเหลืองสลัว ส่งช้างเป็นพาหนะ คนเกิดวันพุธจึงเป็นผู้มีปัญญา เป็นพหูสูตร รู้มาก เป็นผู้มีวาจาดี ชอบทำอะไรได้หลายอย่าง และชอบท่องเที่ยวไป อยู่ไม่ค่อยติดบ้าน มีญาติก็เหมือนไม่มี ถ้าบวชเป็นพระจะเป็นผู้มีชื่อเสียง ถ้าเป็นคฤหัสถ์ชอบเที่ยว เจ้าชู้มากรัก เมียมาก ชีวิตลำบาก 5 ครั้ง ดี 3 ครั้ง 17-27 ปี ดาวเสาร์ 7 เสวยอายุ ชีวิตมีอุปสรรค ไม่ค่อยจะราบรื่น ถ้าดาวเสาร์ 7 ในดวงเดิมของคุณให้โทษ ก็จะเหนื่อยมาก 27-46 ปี ดาวพฤหัสบดี 5 เสวยอายุ ชีวิตรุ่งเรืองมีสุขมากทุกน้อย ถ้าดาวพฤหัสดี 5 ได้ดวงเดิมของคุณให้คุณจะรุ่งเรืองมาก 46-58 ปี ราหู 8 เสวยอายุ ชีวิตมีอุปสรรคมาก มีปัญหามาก ถ้าราหู 8 ในดวงเดิมของคุณให้โทษ ชีวิตจะมีปัญหามากเหนื่อยมาก 58-79 ปี ดาวศุกร์ 6 เสวยอายุ ชีวิตราบรื่นปัญหาน้อย ถ้าดาวศุกร์ 6 ในดวงเดิมของคุณให้คุณ ชีวิตราบรื่นสุขสบายมาก คนเกิดวันพฤหัสบดี ตำนานโหราศาสตร์กล่าวไว้ว่าพระฤหัสบดีเป็นเทพยดาอัฐเคราะห์ที่พระอิศวรเจ้าทรงสร้างขึ้นมาจากฤาษี19 ตน คนเกิดวันพฤหัสบดีเป็นคนใจใหญ่ รักดีมักเกิดที่หนึ่งไปเป็นใหญ่อีกที่หนึ่ง เป็นคนรู้จักใช้ชีวิตมีวิชาความรู้ เป็นคนมีหลักการเหตุผล เป็นที่พึ่งของหมู่ชนทั้งหลาย แต่ว่ามิตรมักให้โทษทำคุณคนไม่ขึ้น เมียคนแรกมักตายก่อน หาใหม่คนต่อไปจึงจะดี ในชีวิตจะผ่านความทุกข์ยากหลายหน ชีวิตช่วงวัยต้นกับวัยตอนปลายมั่งมี อายุ0 ถึง 19 ปี ดาวพฤหัสเสวยอายุชีวิตเป็นสุขสบาย ยกเว้นว่าดาวพฤหัสของคุณเป็นอริมรณะวินาศจะลำบากหน่อย อายุ 19 ถึง 31 ปี ราหูเสวยอายุชีวิตลำบากปั่นป่วน อายุ 31 ถึง 52 ปี ดาวศุกร์เสวยอายุ ชีวิตรุ่งเรือง ยิ่งถ้าดาวศุกร์ของคุณเป็นลาภสุภะยิ่งรุ่งเรืองมาก อายุ 52 ถึง 58 ปี ดาวอาทิตย์เสวยอายุชีวิตดีบ้างเหนื่อยบ้างสลับกันไป ถ้าดาวอาทิตย์ของคุณไม่เป็นอริมรณะวินาศก็สบายสบาย คนเกิดวันศุกร์ ตำนานโหราศาสตร์ไทยกล่าวไว้ว่า พระศุกร์เป็นเทพยดาอัฐเคราะห์ที่พระอิศวรเจ้าทรงสร้างขึ้นมาจากวัว 21 ตัว มีสีกายประภัสสรวิมานสีทองทรงโคอุสุภราชเป็นพาหนะ คนเกิดวันศุกร์จึงเป็นคนที่มีความเพียร มีสัจจะวาจา เป็นคนรักษาคำพูด ขยันการงานหาทรัพย์ รักษาทรัพย์ จูจี้ขี้บ่นบ่นได้ทุกเรื่อง ตอนเด็กลำบากมักกำพร้าพ่อ ตามเกณฑ์ชะตาต้องลำบากถึง2 ครั้ง แล้วจึงได้ดี และดำรงชีวิตอย่างมีความสุขตลอดอายุขัย อายุเกิดถึง 21 ปี ดาวศุกร์เสวยอายุ ชีวิตค่อนข้างทั้งอายุ 13 ปี เสาร์แทรกศุกร์ชีวิตค่อนข้างมีปัญหา และมีปัญหาอีกทีตอนอายุ 18 ปี 8 เดือน ราหูแทรกศุกร์ อายุ 21 ถึง 27 ปี ดาวอาทิตย์เสวยอายุ ช่วงชีวิตค่อนข้างเหนื่อย ถ้าอาทิตย์เป็นอริมรณะวินาศ หรือกลุ่มลัคนาชีวิตเหนื่อยมาก อายุ 27 ถึง 42 ปี ดาวจันทร์เสวยอายุ ชีวิตค่อนข้างราบรื่น ปัญหาน้อย ถ้าดาวจันทร์ได้ตำแหน่งดี เป็นสุภลาภะก็ค่อนข้างสบายมาก อายุ 42 ถึง 50 ปี ดาวอังคารเสวยอายุ ชีวิตอยู่ในช่วงบุกเบิกค่อนข้างเหนื่อย แต่ก็ก้าวหน้า มีมิตรคอยช่วยเหลือ แต่ถ้าอังคารเป็นอริมรณะวินาศ ชีวิตจะเหนื่อยมาก อายุ 50-67 ปี ดาวพุธเสวยอายุ ชีวิตราบรื่น ปัญหาน้อย ถ้าดาวพุธได้ตำแหน่งดี เป็นสุภลาภะ ดวงก็ค่อนข้างสบายมาก คนเกิดวันเสาร์ ตามตำนานโหราศาสตร์ไทย อธิบายไว้ว่าเสาร์เป็นเทพยดาอัฐเคราะห์ที่พระอิศวรผู้เป็นเจ้าทรงสร้างขึ้นมาจากเสือ10 ตัว มีกายสีดำ วิมานสีมรกตทรงเสือเป็นพาหนะ คนมีลักษณะนิสัยเหมือนเสือ คือดุเดือด เป็นคนหน้าใหญ่ใจนักเลง ขี้โมโหโกรธแรง เวลาโมโหมักขาดสติ ค่อนข้างโลภ อยากได้อยากมี ชอบเจรจาแตกหักไม่กลัวการทะเลาะวิวาท ร่ำรวยเงินทองทรัพย์สมบัติมีบริวารเยอะ เป็นคนกว้างขวางมีเพื่อนมาก เป็นคนเจ้าชู้เมียก็มาก พี่น้องไม่ค่อยถูกกัน ในบั้นปลายชีวิตได้ดี คนเกิดวันเสาร์ชีวิตจะมีสุขทุกข์สลับสลับกันไป ถ้าดาวเสาร์ให้คุณไม่เป็นอริมรณะวินาศก็จะสุขมากกว่าทุกข์ ดวงจะราบรื่นตอนอายุมากแล้ว คนเกิดวันอาทิตย์ ตำราโหราศาสตร์ไทยกล่าวไว้ว่า อาทิตย์6เป็นเทพยดาอัฐเคราะห์ ซึ่งพระอิศวรเจ้าสร้างมาจากราชสีห์6ตัว มีสีกายแดง มีวิมานสีแดง ส่งราชสีห์เป็นพาหนะ คนเกิดวันอาทิตย์จึงมีลักษณะเป็นผู้นำใจใหญ่ ค่อนข้างใจร้อนไม่พูดเพ้อเจ้อ แต่เมื่อพูดแล้วตรง มีนิสัยใจกว้าง รักเพื่อนฝูงและพวกพ้อง มีจิตใจรักเชื่อคนง่าย จึงต้องเดือดร้อนเพราะผู้อื่นหลายครั้ง เป็นคนทำคุณกับใครไม่ขึ้น เมื่อน้อยไร้ทรัพย์เมื่อเติบใหญ่มั่งคั่งบริบูรณ์ 21-29 ปี ดาวอังคาร3เสวยอายุ ชีวิตมีอุปสรรคไม่ค่อยจะราบรื่น โดยเฉพาะตอนปี 25 ปี ต้องระวังให้หนัก อายุ 26 ต่อ 27 ให้ระวังปากพาเสียหาย ถ้าดาวอังคารในดวงเดิมให้โทษเป็นอริมรณะวินาศจะมีปัญหามาก 29-46 ปี ดาวพุธ4เสวยอายุชีวิตรุ่งเรือง ถ้าดาวพุธ4ในดวงเดิมของคุณให้คุณจะรุ่งเรืองมาก 46-56 ปี ดาวเสาร์7เสวยอายุ ชีวิตมีอุปสรรค ถ้าเสาร์7ให้ดวงเดิมให้โทษ ชีวิตจะมีปัญหามาก 56-75 ปี ดาวพฤหัส5เสวยอายุ ชีวิตราบรื่นปัญหาน้อย ถ้าดาวพฤหัส5ในดวงเดิมให้คุณ ชีวิตราบรื่นสุขสบายมาก